จำเป้ย
ไหนๆอ่ะวันเนี้ยพวกเรามีโอกาสมาเจอกัน มันเป็นโอกาสที่หายากมากเลยนะเว้ย แต่ว่าถ้าเราไม่หมดอ่ะห้ามกลับ กินกันให้เต็มที่ เอาชน
ฮัลโหลแน็กอยู่ไหนอะ
อืม ผมมาสังสรรค์กับเพื่อนนะ
แล้วคุณจะกลับมาตอนไหนไม่หิวน้ำไม่อยากกินน้ำ
คุณอย่าเพิ่งขยับตัวนะแต่ผมก็กลับแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค นี่ พวกมึงกินกันให้เต็มที่เลยนะเว้ยเดี๋ยวกูขอตัวกลับก่อน พอดีมีธุระด่วนที่บ้านนะ
เฮ้ย
แน็กจะรีบกลับไปไหนวะกลัวเมียเหรอ <laughs> เฮ้ยแน็กกลัวเมียว่ะ
กลัวเมียนี่หว่า
ขอโทษพวกมึงด้วยนะเว้ยวันนี้กูไม่สะดวกจริงๆอ่ะ ไว้โอกาสหน้าเราค่อยนัดกันใหม่นะ
เดี๋ยวก่อน มึงรีบกลับแบบเนี้ย มึงไม่ให้เกียรติพวกกูเลยนะเว้ย ถ้ามึงรีบกลับแบบเนี้ย ก็เลิกกันเป็นเพื่อนกันไปเลย
ใช่ใช่
เออใช่
เฮ้ยเพื่อน พวกมึงพูดงี้หมายความว่าไงวะ แฟนกูไม่สบายอยู่ที่บ้าน กูต้องรีบกลับไปหาเขา งั้นเอางี้ไหมครั้งหน้ากูเป็นคนเลี้ยงเอง
ในเนี่ยใครไม่มีเมียบ้างวะ มึงคิดว่าเพื่อนสำคัญกว่า หรือเมียสำคัญกว่าวะ
เฮ้ยถ้ามึงจะมาแบบเนี้ยมาทำไมวะเสียเวลา
ใช่ถ้ามึงกลัวเมียอย่างเงี้ยเลิกคบกับพวกกูซะ
กลัวเมียนี่หว่า
ขอโทษนะเว้ย เพื่อนแบบพวกมึงอ่ะ กูไม่มีก็ได้วะ
เฮ้ย
มามามา นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ฉันคิดว่าคุณยังไม่กลับมาฉันเลยจะหาน้ำดื่มก่อน
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ผมบอกคุณแล้วไงว่าอย่าขยับ อาการของคุณยังไม่ดีขึ้นนะ คุณยังขยับตัวไม่ได้
ฉันขอโทษค่ะแล้วคุณไม่ได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนเหรอทำไมถึงรีบกลับมา
ก็ผมเป็นห่วงคุณไงผมเลยรีบกลับมา
คุณรีบกลับมาแบบเนี้ยแล้วเพื่อนคุณไม่ว่าเหรอ
ถ้ามึงรีบกลับแบบเนี้ยก็เลิกกันเป็นเพื่อนกันไปเลย
ใช่ ถ้ามึงกลัวเมียอย่างเงี้ยเลิกคบกับพวกกูซะ
กลัวเมียนี่หว่า
ไม่เป็นไรครับ ชีวิตของคนเราอะ คนที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิต ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่ลูก แล้วก็ไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นคู่ชีวิต ที่คอยลำบากมาด้วยกันตลอดต่างหาก